นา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  มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากินเจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า เจ้าพารวย เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
แจ๋วแฟมิลี่ค่ะ
แจ๋วแฟมิลี่ค่ะ
วันนี้พี่เป็นติดภารกิจจึงเป็นน้องเจนี่กับน้ำ
เย้
ใช่เจนนี่เหรอ
ฝน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เจนี่
จริง
เป็นตัว
กระต่ายโคนเนี่ยอะไรนะ
ตายแล้วลูกนี่ยังไม่ถึงสงกรานต์นะคะ
ค่ะน่ารักไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะเราเตรียมพร้อมก่อนที่จะ
น้ำฝน
ใช่
สงกรานต์เลยค่ะ
มันไม่มีน้ำข้างในกรอกนะ
เอาก็ก็ก็
แล้วก็ฉีดไปทางนู้น
โอเค
อย่าเล่นของจริงเลยค่ะ เดี๋ยวสภาพพวกหนูจะเยินก่อน
น่ารักมากแต่น่ารักมากคุณผู้ชมเห็นต้องอยากได้เหมือนเรา
น่ารักใช่ไหมคะ ใช่ค่ะวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวฝนพาไปเที่ยวงานนี้ละค่ะ
นะ
ค่ะ
งาน ไลน์ Game Fest นะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟน ไลน์ เนี่ยต้องติดตามให้ได้เลยถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าไม่เป็นแฟนไม่เป็นไรมาดูรับรองว่าจะต้องติดใจแล้วก็อยากไปงานนี้
เสียตังค์
รู้แต่อันเนี้ยน่ารักมากเลยดูสิเหมาะสำหรับช่วงเวลาของเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง
แน่นอน น่ารักค่ะ อ่าและที่สำคัญค่ะที่วางอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้
ใช่ค่ะ
ค่ะหมดเลย
ชมวันนี้เดี๋ยวเรามาแจกด้วย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเอามาแจกให้กับคุณผู้ชมที่ส่ง
นี่
เอส เอ็ม เอส ตอบคำถามมา
เมื่อกี้กระจกก็ชอบนะสุดยอด
ค่ะ
กระจกน่ารักมาก
มันมันน่ารักมาก
ติก
ฟังก่อนว่าเขาจะแจกยังไงซิฟังอยู่
อาแจกยังไงน้ำฝนจะบอกบอกกติ
เดี๋ยวบอกช่วงหน้าก่อน
นั่นไง
อ่าไง
ที่ฝนจะมาเล่าข่าวให้ฟังแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเตรียมตัวฟังดีๆค่ะเพราะว่าคำถามไม่ยากแล้วก็แจกหมดเลยพวกนี้ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จากเกาหลีทั้งนั้น
น่ะ
แล้วเขาไม่มีแจกพิธีกรเหรอ
เมืองไทยไม่มี
เออเงื่อนไขคือพิธีกรเล่นได้ด้วย
ฝน
เมื่อกี้เขา
ไหมคะ
เออ
ถามแล้วเขาบอกว่าซื้อ
เดี๋ยว
ซื้อ
เหรอก็เนี่ยทีมเขาเนี่ย
ก็ซื้อสิ
อะไรนะอีกครั้งอีกครั้ง
เออ
ซื้อสิคะ
ก็ซื้อสิคะรวยๆอย่างเราแต่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องนั่งอยู่หน้าจอห้าม
ชัดเจน
ค่ะ
ไปไหนเดี๋ยวมาฟังกฎกติกาของน้ำฝน
ค่ะ
ค่ะ
เผื่อเราจะได้ตุ๊กตาสวยๆจากสติกเกอร์ลายแบบนี้ไป
ถูกต้องค่ะ
ถูกใจมาก
ค่ะ นี่วันนี้แสดงความยินดีกับเด็กหน้าห้องของแจ๋วด้วยนะ
จ้ะ
เอ
อ่า
คะ
อ
ใช่สิ
พี่ฉันเข้าใจก่อนจริงๆคือถามพวกหนูก่อนไหมว่ารู้สึกยังไง
พี่ปุ๊กเขาอุตส่าห์
ถามหนูนิดนึง
ผ่านพวกหนูไปเพื่อไม่ให้สะเทือนใจ
มันสะเทือนมากค่ะพี่ปอ
ผลสะเทือนใจตั้งแต่พี่แป้งแจกการ์ดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะใครที่มาเป็นพิธีกรรายการแจ๋วมักจะไม่รอดนะ
ใช
มั่กจะไม่รอดในการเป็นโสดนานมักจะได้แต่งงาน
เพราะว่าพี่ดาวค่ะรู้สึกไงคะ
มีคุณค่าไงมีคุณค่า
คือบอกเลยว่าขายดิบขายดีอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ขายดิบขายดีว่างั้นเลย
นะคะก็คือว่าก่อนเข้ารายการก็จะมีการเอาอะไรมาตบตบ เซ็งลีฮอมากอ่ะคือทยอยไปทีละคนทีละคนก็ยังคงเหลือจินนี่กับน้ำฝนเนี่ยแหละค่ะที่ยัง
เนอะ เออ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้ที่เหลือนะมีน้ำฝนมีจินนี่มีแพง
จ้า ก็หมดอ่ะมะ
หมดแล้วค่ะ
มะก็มีมะก็
มะ
มะปราง
ยังเหลือเฮ้ยมะจะมีใครเอาอ่ะมะ
ก็เหลือหมดแหละ
น้องเกลเขาจะแต่งสิ้นปี
เอาเกลก็จะ
เออเกลเขาจ่ออยู่
ใช่
เออแกเขาจะไป
แล้ว
ใช่
ใช่ใช่
แล้ว
มะไม่ห่วงห่วง
นี่
นี่
แจ็คกะสิ
บรรยากาศเมื่อวาน
ภาพบรรยาก
ค่ะ
นี้นะคะก็มี
าศอู้เจ้าบ่าวหล่อนะ
พี่สมรักไปเป็นประธานไปคล้องมาลัย
คุณสมรักณรงค์
ใช่
ให้
วิชัย
ค่ะ
เนาะ
นะคะแล้วก็มีน้องมินไปนะคะมีน้องเฟิร์สไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะคะบรรยากาศก็
ค่ะ
แป้งสวยเนาะ
น่ารักมากแป้งสวย
สวย
คือ
มากค่ะ
มาก
พี่ค่ะอิจฉาตรงที่คบกันมาแค่ปีนิดๆ
อ่
เนาะ
ทำไมหนูไม่มีจุดนั้นบ้าง
า
ไม่พี่จะอธิบายให้ฟังเพราะว่าประสบการณ์นี้พี่เคยผ่านมาเขาบอ
ค่ะ
เออ
กว่าความรักบางทีไม่ต้องรอเวลาเวลาที่ใครสักคนเดินเข้ามาแล้วมันใช่มันคือ
ใช่
รำคาญ
ใช่
จบ
เนาะจินนี่รำคาญมะ
เออรำคาญมาก
บางทีไปคบกันอะไรสิบแปดปียี่สิบปีแล้วค่อยแต่งนานไป
คือจินนี่อ่ะ พูดถึงตัวเองทำไมอ่ะ
ฝนขอร้องไห้แป๊บได้ไหมคะคือไม่มี feel
โอ๊ยตาย
ขอร้องไห้เอาน้ำตา
คือบอกเลยว่าคุยกับจินนี่จินนี่บอกหนูคุยอยู่ก็มัวแต่
หนู
ค่ะ
คุยอยู่นั่นแหละ
คือยังไม่ได้ปกตรงปรงใจว่า
บรรยากาศเมื่อวานนี้น่ารักมากเรียบ
น่ารักเรียบ
ค่ะน่ารัก
ง่ายคือที่
ง่าย
ค่ะ
พูดเนี่ยเพราะว่าไปตอนที่เขาเลิกงานกันแล้วเรียบง่ายจริงๆไปเจอไปเจอน้องเฟิร์สก็ถามเฟิร์สคะ
คือ เออ
เอ่อแป้งแต่งงานตรงไหนพี่พี่ครับเดินขึ้นไปนะครับขึ้นบันไดคือเอ่อขึ้นลิฟต์ชั้นห้าครับพอขึ้นไปจ้ะ
เออเออ ค่ะ เขาเก็บของหมดแล้ว
นักดนตรีเก็บของแล้วจ้ะ
ไปสะดึก
ไม่ก็คือมีมีบรรยากาศน่ารักมากคือเจ้าบ่าวเนี่ยนะคะก็อยู่ชัยนาท
นะคะ ค่ะ อื
น้องมิ้งอยู่ชัยนาทแล้วก็ถามแป้งว่าแป้งแป้งเราแต่งงานแล้วแป้งจะยังไงคะอ๋อแป้งก็อยู่กับคุณพ่อเหมือนเดิมค่ะเพราะว่า
ม อ่า
มิ้งเนี่ยเขาอยู่ที่ชัยนาทก็ต้องทำงานที่นั่นเป็นนักธุรกิจอยู่ที่นั่นนะคะแต่
ต่างจังหวัด อ่า นี่มีประสบการณ์นะเนี่ยนี่แต่งงานก็อยู่ห่างกับสามี
ใช่ ใช่ค่ะสามีอยู่เชียงรายตัวเองก็อยู่กรุงเทพ
อื ม
ซึ่ง
ก็
จริงๆจริงๆนี่อยู่ห่างกันดีๆ
สามีพี่ปออยากให้เป็นอย่างนั้นมาก
นี่ดูน่ารักน่ารัก
อยู่ใกล้กันแล้ว เบื่อมากอ่ะนะคะ
เห็นบอกว่าจะมีทายาทเลยเพราะว่าแป้งเนี่ยเห็นหน้าเด็กนะ
ค่ะ
แต่อายุไม่เด็กแล้ว
อายุไม่น้อยแล้วค่ะ
อายุไม่เด็กแล้วนะจ๊ะ
อายุไม่เด็กแล้วค่ะ
ไม่อยากจะประจานน้องเลยนะคะอายุ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เนี่ยใกล้เคียงป้าดาวเขาแล้ว
แต่ป้าดาวลูกเจ็ดขวบแล้วนะ
นี่เดี๋ยวมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันขอบอกแป้งเนี่ยเขาเป็นลูกของวราพร
เดี๋ยวเขาก็จะมี อ่า
วราพรมีสามีอยู่ไกลก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันและที่สำคัญ
เขาก็ไม่เป็นอุปสรรค
สามีทำงานอะไรสามีทำงานเกี่ยวกับเรื่องของขยะรีไซเคิลเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่าแป้งเขาก็เลยดำเนินรอยตาม
ค่ะ
มีสามีที่มีอายุน้อยกว่า
นี
และที่สำคัญสามีก็ทำธุรกิจเดียวกัน
่ โอ๊ยตา
อุ้ยตา
เป๊ะ
ย
ย
มากไหม
การการรับประทานเด็กทำให้
เนาะ
ค่ะ
ชีวิตเรายืนยาวเหรอคะ
ถูกค่ะ
ก็ดูพี่เต็นสิคะดูเหมือนรีไซเคิลตลอดเวลาดูเนี่ยสามีจับแกไปรีไซเคิลนะคะไม่งั้นเราไม่เห็นอย่างทุกวันนี้
แรกๆ reuse ก่อนหลังๆเอาเข้าเครื่องบด แล้วออกมาใหม่
คือใครไม่มาเละอ่ะบอกคำเดียวเลย
เฮ้ยหนูหนูอิจฉา
อ่ะ
ฉันไม่กล้าหยุดงานเลย
จริงๆนะ
ส่วนวันนี้นะคะนอกเหนือจากเรื่องของลายนะคะของน้ำฝนแล้วจินนี่อะไรลูกบอก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่ะด้วยความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหลังจากมีความรักเต็มหัวใจกันแล้วหนูจะไปเที่ยวน้ำตกค่ะ
จ้า จ้า อ๋อเหรอคะ
ที่ภาคใต้อันนี้ต้อง
ค่ะ
อืม
ติดตามที่ภาคใต้จะมีน้ำตกอะไรสวยงามค่ะ
ชุ่มฉ่ำยังไม่
ค่ะ
ชุ่มฉ่ำยังไม่พอมีอะไรคะ
พอ อืมชุ่มใจแล้วก็เปียกกายวันนี้พี่เต็นไม่อยู่พี่ก็รับหน้าที่กินสิจ๊ะ
พี่ปอไปกิน
อาหารว่างเหรอพี่
กรุบกริบ
อยากกินแบบแบบแบบแป้งมั่งอ่ะอ่อนไม่มีแล้วนะต้องทำใจและชีวิตนะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วพี่ไป
ขนมปังไส้ชานม
โอ้ย
อร่อยมากนุ่มหอมมากเดี๋ยววันนี้ ได้ชิมแน่นอน
ค่ะ
ก็หวังไว้ว่าอยากให้เพียงแค่มโนนะคะ
happy ค่ะ ที่ส่งเสียงไปเนี่ยนะรีบจัดกันมาเร็วๆเลยทีเดียว
หวังใจไว้ว่า
หวังใจไว้ว่า
ส่วนของพี่ดาวค่ะรับรองว่าเด็กๆจะต้องชอบไม่รู้เป็นอะไรเพราะเด็กร้อยทั้งร้อย
ค่ะ
ค่ะ
จะชอบไดโนเสาร์
ทำไม ใช่
ใช่
ลูกของคุณโองนิธินาถก็ชอบ
เอามาโชว์ไหมล่ะ
น้องจริงก็ชอบแพรพัดก็ชอบ
โอ้โห แพรพัดนี่เข้าเส้นเลย
เด็กที่รู้จักทุกคนชอบไดโนเสาร์
ค่ะ
แปลกอะมันน่ากลัวจะตาย
คือเราก็เคยตั้งข้อสังเกตว่าเด็กกับไดโนเสาร์มันน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวโยงกันที่เราไม่รู้เอาจริง
ค่ะ
หรือเด็กวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์
ๆไดโนเสาร์ก็เป็นไปได้
ลูกฉันนี่ต้องเป็นพันธุ์เวโลซีแรปเตอร์แน่
เป็นพันธุ์กินเนื้อ
ทานพืช
ๆกินเนื้อเพราะกินทุก
อ๋อกินเนื้อ
นะคะแต่
อย่าง
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ที่หนึ่งที่เป็นการค้นพบไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทย
ค่ะ
อืม
แล้วเป็นจุดเริ่มต้นให้เรารู้ว่าเอ้ยเมืองไทยมีไดโนเสาร์แล้วก็ทำการค้นคว้าวิจัยกันต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนเดี๋ยวติดตามค่ะ
ค่ะส่วนพารวยวันนี้นะคะเราอยู่กับคนรักน้องหมาค่ะต้องไม่พลาดนะคะเพราะว่าวันนี้น้องหมาเขามีชั้นสำหรับการวางอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเก๋ทีเดียวนะคะ
อืม ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดค่ะยังมียังมีอีกเยอะเกี่ยวกับเรื่องของคนที่รักสัตว์เลี้ยงนะคะเดี๋ยวช่วงแจ๋วพารวยติดตามกันค่ะ
สิ่งสาระสับตลอด ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครดูย้อนหลังเอออยากดูย้อนหลัง
นะ ค่ะ
เข้าไปได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท youtube ดอท คอม นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแจ๋ว
ค่ะ
Family เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เจอเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใครอยากจะมาคอมเมนต์อะไรเข้าใน ไอ จี นะคะ หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ก่อนนะคะ สี่แปดสามแปดสามหนึ่งสาม ค่ะ
ค่ะ
หรือไอ จี แจ๋ว Family ค่ะ เข้ามาดูรูปสวยๆ ของพวกเราได้เลยค่ะ
ใช
โอ้ย่น่ารักน้องๆเก่งเดี๋ยวนี้ทำงานกันเป็นทีมมากๆเลยนะวันนี้
อีกหน่อยพี่ปอก็คงไม่ต้องแล้วค่ะ
ไม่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 พี่ต้องอยู่ดูแลประคับประคองน้องๆเอาเราพักกันก่อน
หลับให้สบายเถอะค่ะพี่ปอ
ค่ะ
ยังไม่ง่วงตอนนี้เดี๋ยวกลับมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
อืมฉันยังไม่ง่วง
อย่าห่วงคนข้างหลังพี่ปอ
ฉันยังไม่
นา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 